มันไม่ถึงอ่ะ
ฮะ
ไม่ถึงโอ้ยห้ามไอ้เชื่อเนี่ยใส่ไปด้วยใส่ไปด้วย
หวัดดี หวัดดีครับมือหยุมปึ๊บตัว
นี่ยมหมดใครจะกินให้กินนะผมไม่กินละ
ไอ้เหี้ย ไหนอะ
เขามัวเล่นไพ่อยู่มั้ง
นี่ไงพี่มา
อ้าว
ไม่ใช่
มันไม่ยอมกินวันนี้มันต้องกินอยู่แล้วแหละต้องได้กิน
เฮ้ยเฮ้ยเงียบเงียบ
เฮ้ยพักพวกผมเองฮะ
เป็นเหมือนหมอปลาเลย
แจวให้พี่หน่อย
อะไร แต่ขอบอก
ไหนๆมาเราจะกินไหมเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ถึงอ่ะ
ฮะ
ไม่ถึง
เอาเก้าอี้ก็ได้เอาอันนี้เรื่องมากจังวะเอา
เอาเก้าอี้ เอาขึ้นด้วย
ต้องจับด้วย
กูต้องอุ้มขึ้นอีกเอา
เอ้ยเออ โอ้ยห้ามไอ้เชื่อเนี่ย
ไอ้โชค
ไอ้โชคเหรอ
อ่ะ
โอ้ยตายแล้ว เหี้ยขากูสั่นหมดแล้วใส่
อาจจะใช้อะไรบ้างบอกจะใช้อะไรบ้าง
ไม่ใช่เอา
ข้าวคั่ว
นี่
เนี่ยสวยหน่อย
ไอ้ใจนี่เอาพริกป่นนี่ป่น
พริกผงมา
พริกป่น
เดี๋ยวเปิดให้
พริกป่น
พริกป่นนะ
แกะมาข้าวคั่วแล้วก็ มะนาวมีปะเนี่ย
น้ำนี่มันตู้
พูดเฉยๆหรอกไม่ใส่หรอก
เอาไหมผม
ควักขมเขาไม่ใส่มะนาวหรอก
ใส่เพียไหมใส่ดีไหม
ช้อนอยู่ไหน
เพียใส่ได้
นี่ไงช้อนอ่ะ
เอามา
เอา
ช้อนมา
พี่ชอบเผ็ดนะ
เนี่ยเดี๋ยวก็รู้โอ้ยเห็นไม่เห็น เอาคั่ว
ข้าวคั่ว ต้องตักด้วยเหรอไม่เทเหรอ บอกมันไม่ได้มันเขาเรียกว่าไม่ได้สูตรใช่ไหม
ตักสิ
ปริมาณมันไม่ได้
ใครป่นเขาคั่ววัวนะ
เพิ่งไปซื้อมา
มันก็ยังใครก็อันนี้อยู่นี่แหละ
เออ ยังดีกว่านั้นนะ พอ
นี่โมเมนต์ล้ำนี่มันฟ้อนแล้วนะ
นี่นะไอ้ใช้มือนะครับผม
ครับ
ใช้มือเด้อ โอ้ยใช้มือด้วยหาง
หวัดดี
ใช้มือด้วยใช้มือด้วย
หวัดดีครับมือหยุมปึ๊บตัว
นี่ยมหมด สุดรสได้ผงนัว
ผงนัว
โอ้ย
ผงนัว ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยเด้อ
เอาแบบนี้วะ เอ้ยใครผัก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 
อันนี้กลัวไม่อร่อยกลัวไม่อร่อย
ใครผักกูวะ ดีอยู่ไหน
ดี
ของขม
นี่
โอ้ย
ดีสดๆนะฮะ
ใส่ให้หมดเลยนะใส่หมดเลยนะ
ใส่หมดนี่เลยเหรอ
ใส่หมดเลย
อ้าว
ใส่เลยยิ่งกว่าสแต็กแต่ตับอีกครับผม โอ้ยน้ำตาลแตก
ต้องใส่น้ำตาลนะ
ใครจะกินให้กินนะผมไม่กินแล้ว
ไอ้เหี้ย ชิมก่อนชิมก่อน
ได้
อืม
แซ่บป่ะ
สวัสดีครับสายแดกมาแล้วครับ นะครับเราเดินรายการผมนะครับแล้วแต่หนึ่ง ชาแนล วันนี้มาเที่ยวบ้านพี่ค่อมนะครับ ก็เห็นพี่ค่อมก็เห็นไงว่าผมรู้สึกตอนนี้ผมชอบกินจุอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วผมก็มือใหม่ เขาเรียกว่ามือใหม่หัดจุนะครับ ก็ถ้าเกิดเรากินได้เก่งกว่านี้ อีทโปงลางอาจารย์ผมนะฮะเจอกันแน่นอน อ่ะพี่ค่อมอยู่ไหนเอ่ย สวัสดีพี่ค่อมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดีสวัสดีครับแหมขอบคุณมากเลย
<laughs>
นี่พาเด็กมาด้วยเป็นไง
ฮะเด็กอะไรพี่
เด็กแล้วกันน่ะ
ลูกหลานเปล่า
<laughs> ก็คิดได้ก็คิดแล้วไป
อ่ะ ครับหลายๆท่าน
หลายๆท่าน
หลายๆท่านนั่งเลยก็ได้อ่ะ
นั่งได้หนูนั่งเลยลูก
หลายๆท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะพี่ค่อมเป็นใคร
มา
เนาะ ก็สังเกตดูหน้านี่หน้าเหมือนน้าค่อมที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
ก็ เสียชีวิตตัวสอง
แต่ พี่ค่อมเนี่ยดังมาจาก
ตี 10 รายการตี 10ดันดารา
ตี 10 รายการที่ 10ดันดารานะ
โอเค
หลายๆท่านอาจจะจำไม่ได้แต่ตอนเนี้ย
ไม่ได้อีส้มสมหวังอะไรเงี้ยได้
พอรู้แล้วเนี่ยอาจจะจำได้แล้ว
ครับ
โอ้แสดงอีส้มสมหวังด้วยเหรอ
เล่นครับ
อ๋อหน้าเหมือนน้าค่อมด้วยเนาะ
เล่นกันนครมาแหละ
อ่ะวันนี้ผมก็ขอบคุณพี่ด้วยเนาะที่ทำอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
โอ้ขอบคุณวันนี้
ซอยโจ๊ะ เอาแล้วญาติพี่ไปไหน
บ้านมาบ้านผม ไม่ต้องห่วงมาบ้านผมไม่ต้องเพียบ
เดี๋ยวพี่
เลี้ยงดูแล้วปู
ปูเสือ
ไอ้นั่น <laughs> เสือไม่ปูไม่ไหว
<laughs> เอาไว้ปูใช่ไหม
งบไม่ไหว
ครับ ญาติพี่ไปไหน
ฮะ
ที่คนที่ทำให้ผมอะที่เขาซอยเนื้อซอยเนี่ย
อ๋อซอยเนื้อเหรอ
ญาติพี่ใช่ไหม
อย่าใช่ญาติผม
ไปไหนเราไม่เรียกเขามาล่ะเขามากินด้วยกัน
โอ้เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาเขามัวเล่นไพ่อยู่มั้ง
ไหนอะ นี่ไงพี่มา
อ้าวคนนี้นะไม่ธรรมดาไปไหนแล้วคนลุกคือให้
ครับ อ่ะ
คนจะลุกคือให้เพราะความดังเขา
ชื่อ เพราะอะไรถึงดังฮะ
ดังครับก็สูบกัญชาดัง ในท้องบ้านเนี่ย
<laughs> ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่ชื่ออะไรฮะ
งองูก็ไก่งกครับ
งกครับอ๋อ
งก
พี่งกเนาะ
ใกล้ๆผมเลย ผมชื่องัก ใกล้ๆเลยใกล้เคียงกันเราพี่น้องกัน
ทางนี้ก็ไปอยู่กับปอยฝ้ายได้ดิ
เดี๋ยว
ปล่อยป้ายมาลายพวงนั่นแหละ
น้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มหรือว่าแจ่วเนี่ย
น้ำจิ้ม โอ้นี่
จิ๋วเป็นคนทำ
ไอ้แจ่วอะไรก็ได้ดิโหเนื้อสด
จิ๋วเป็นคนทำ
ทำอร่อยมาก
นะครับ
โอ้แล้วเบียร์
EP แรกที่ผมเริ่มกินจุเนาะ ผมทำน้ำจิ้มอะไรเองมันไม่อร่อยอย่างนี้ แต่จิ๋วมันทำใช้ได้
นี่แสดงว่า บ้านผมเนี่ย มีบุญวาสนานะ
นั่นเลยพี่
นานๆคนที่กำลังจะโรยข้างหน้ามาเนี่ยมันแหมพูดลำบาก
<laughs> ครับ ครับผมอ่ะผมขอชิมก่อนแล้วกันเนาะ
ชิมก่อนเลยครับชิมก่อนเลย
แล้วว่ากัน เอาพี่เอาได้เลยพี่งกเอาได้เลย
เอาเลยครับพี่งบพี่งบพี่งบ
แต่ตับ
เอาเลยนะ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาจริงๆนะ
นะครับพี่กินนะครับไม่ชักครับ
แต่ว่ามื้อนี้ตับผมขอก่อนนะพี่
ตับเอาเลย
ผมคงไม่ยังไม่กล้า
อ๋อ
ตับยังไม่กล้านะครับอย่างอื่นกล้าอยู่
คนมาไกลแม่ รูปหล่อซะด้วย เป็นไง โอ้โห
พี่ไม่เอาเหรอ
ผมดูไอ้นี่นะแม่ มันเศร้าใจเหลือเกิน
อันเนี้ย
มันเล็ก
เล็กไป
เล็ก อะไรพี่
มันไอ้ลูกมันเล็กแหมคุณคิดมาก แต่ผมใหญ่กว่านี้
เนี่ย แตงนี่ก็รู้สึกจะมาจากสวนเลยใช่ไหมเนี่ย
สวนเลยโหสวนทวารเลยไม่ใช่สวนเลยผมมีพวกมาสองตัวเอ้ยสองคนมาเนี่ยทั่วประเทศคนรู้จักหมด
ไม่มา
เขาทำผลงานเยอะ
เดี๋ยวไปเลย
กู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 
มา มา อ่ะ
อันนี้อะไร
ต้องรีบมา
มาแรงก็มาแรง
อันนี้อะไรเนี่ย
นะ
อ๋อไม่ใช่น้ำไอ้น้ำดี
โอ้โห
น้ำดีดี
น้ำดี
ดีกับเพียผสมกันสี
ดี
เอาว่าเรามากินนี้วะ
ออกอย่างเงี้ย ไม่ใช่แล้วเนี่ย
ใช่ดิ
อ่ะ เอาก่อน
เอาก่อนเลย
แล้วมีเรามีน้ำดับเขาเรียกว่าน้ำดับคาว
ดับคาว
ดับคาวของเนื้อ
เอาก่อนเลยเดี๋ยวผมล้างชามเอง <laughs> เอ้ยพูดอะไรกับแฟนกันใหญ่
เอ้าจิ๋วบิลลี่จะไม่สวัสดีท่านผู้ชมเลย
เอาสวัสดีครับผมบิลลี่สามขาครับผม
เอาเลย เดี๋ยวมาหาข้อเดียวครับผม
สามขา
อ่ะ
โอ้ยหามเลย
เดี๋ยว
ไม่เรียกนะ
อันนี้คือเพียวๆสดๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เพียวๆเลย
เนี่ย
ไอ้ถามเจ้าบ้านเนี่ยเจ้าบ้าน
เนี่ย
มันต้องได้กิน
ก็รู้แล้ว
ไม่ใช่
มันไม่ยอมกินวันนี้มันต้องกินอยู่แล้วแหละต้องได้กิน
เฮ้ยเฮ้ยเงียบเงียบ
เฮ้ยพักพวกผมเอง พักพวกผม
กัดกับหมาแล้ว
สั่งได้คุณต้องอยู่เฉยๆ
เอาเลย
อันนี้เขาเรียกอะไรครับพี่นี่เขาเรียกอะไรเนี่ย
ฮะ
อันเนี้ย
อันนี้หนังฮะหนัง
ใช่เหรอพี่งกเรียกอะไร
ไอ้30 กีบ
30 กีบอะ
ไม่ใช่
สบายนาง
สบายนาง
ไปนางอ๋อสบายนาง
ผ้าขี้ริ้ว
เมื่อกี้
พาคีเล่ก็ได้
พอกี่ริ้วก็ได้
จะตกลงกินเป็นไหมเนี่ย
โอ้โหผมกินจนอิ่มแล้ว
เอาแล้วทำไมไม่รู้ชื่อ
ไม่รู้ก็โทรกินแล้วไม่รู้ยังไง
เนี่ยโกหกกันเห็นเนี่ย
เออ
กูไม่เชื่อหรอกว่าเขากินเป็นกูไม่เชื่อ
อันแหละ
กูอยากจะลองอันนี้ป๋าต้องลองนะครับผม
อ่ะ
ถ้าป๋าไม่ลองไม่ได้นะ
ทำไมฮะ
ผมทำให้ดีไหม
เนี่ย
หนังอย่างเดียวอย่างเดียวไม่ต้องอันนี้ได้
เอ๊ยยังไงเนี่ย
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ยังไงเนี่ย
ได้หมดทุกอย่าง
อ่ะงั้นไม่เป็นไรอย่าบังคับกัน
เรา
อย่าคับกัน
อย่าบังคับกันอย่าบังคับกัน
มุกเยอะแยะเล่นไปเถอะมันไม่ต้องห่วงดูผม
ไม่ใช่ เรา
เอาเลยพี่นกเอาเลย
ดูผม
ไม่รู้ผู้ชายตัวจริงเปล่า
ตัวจริงนี่เสียงจริงตัวจริง
เออแต่
ดอกทองเอ้ย แม่
แล้วทำไมต้องบังคับผมให้กินด้วย
คุณนี่มันอย่าหยอกทองมากนักดูดู
กินยังไงกินยังไง
ไอ้ห่าขนาดกูเป็นไส้เลื่อนกู <laughs> ยังแดกเนี่ย
อะไรโชว์
กูกินแม่เลยไอ้สัตว์
มันเกี่ยวกับตรงไหนก็ใส่เลือด
โอ้ยตา
เดี๋ยว
ไปเอาตา
มันเกี่ยวแยกไส้เลื่อน
ไอ้เหี้ยเป็นผีโพงบอกว่าเนี่ย
อร่อยออกตาเลย
เออเอาตา
อร่อยออกตาเลย
เดี๋ยวตายมันเกี่ยวแยกไส้เลื่อน
เฮ้ยพ
สุดยอด
นี่มันต้องของแท้มันต้องอย่างเสีย
รุ่งนี้เราจะไปบ้านบิลลี่กัน
บิลลี่
อ๋อพรุ่งนี้ไปบ้านผมครับผม
ครับ
มีเมนูอะไรเด็ดๆเพื่อน
เมนูนะฮะ
ไม่เอาจุแล้วนะ
จุ
อันนี้ผมจะพูดว่าเมนูเด็ดๆนะ ถามว่าอันนี้อร่อยไหมฮะอร่อย
อร่อย
แล้วก็ไปบ้านผม
เดี๋
จะอร่อยมัน อะไร เดี๋ยว
ยว
โอ้ยนึกว่าเลยไปแล้ว
ยังมึงบอกว่าอร่อย
กูจับไปแล้วนะอันนึงอ่ะ
เออ อ้าวเพื่อน
โอ้ยไม่น่าพูดเลย
แล้วมันอร่อย อร่อยจริงๆมา
โอ้ย ตายน้ำจิ้มไหม
กูกินแล้วนะ
เออห้ามใครทิ้งนะ
ตอนนี้คนคนนี้นะฮะฝากด้วยนะฮะ
เยอะๆเยอะๆ
เดี๋ยวให้มากินก่อน
ดับขาวดับขาว จะฝากอยู่เลยแหละ
แนวดับข้าว
หากินก่อนกินก่อน
กินก่อนเลือดกินนี่ก่อน
กินนู่นก่อนสิ <laughs> อย่าดิ
กูกินแล้วนะ
รู้แล้ว
มึงจะกินยังไงวะเนี่ย มึงกินได้ไหมเนี่ย ฮะ
เป็นเหมือนหมอปลาเลย
หมอปลาไม่มีหมอปลามาบอกวะ
<laughs> เอามีผี มีผีไหม
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยคนนี้อย่างหนัก
นี่
หนึ่งสองสามไอ้เจ้าไอ
ไอ้นี่นั่งอยู่หลังปวกเลยเนี่ย
เฮ้
้มันจะอ้วกเนี่ย
ยหมอปลา
เอ้ยไม่ได้ลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชาย
ไม่ได้ของจริง
เมื่อกี้ก็บอกว่าอร่อยอยู่
ของจริง มึงไม่กิน
ไม่เห็นเขากินอร่อยไง
เออ
มึงไม่กินมึงไม่ใช่ลูกผู้ชายอ่ะ
เอาลูกผู้ชายไอ้กระเทยได้ไหม
กูยอมเป็นกระเทยได้ไหม
ไม่ได้
เออ
เอาหนึ่งสองสามเฮ้ย
เฮ้ย
งับ
งับพ่องับ
สา อะ
เอ
อ้ำ
อนี่ตบเตะนี่ ฝากด้วยนะครับหนังเขากำลังอ่อนแอครับ
ล้างข้าวล้างข้าว ล้างข้าว
สองคนนี้กำลังอ่อนแอหนังเรื่อง
เดี๋ยว
on air ครับละคร
เดี๋ยว
ละคร
อ่อนแอไม่ใช่อ่อนแอ
ป๋า
ตายงานแล้ว
ให้กูกลืนก่อนได้ไหม
ละครกูอ่อนแอ
โฆษณา
น้ำตาไหลเลย โอ้ย
เป็นไงบ้าง
ละครกำลัง on air อยู่
อ่อนแออยู่
ปล้นลอยฟ้า
ปล้นลอยฟ้า
ไม่ใช่ on air
วัน อะไรนะวันพุธวันพฤหัสใช่ไหม
พุธพฤหัส
กี่ทุ่มครับ
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
กล้านะ
ไม่ใช่มา on air ป่ะละครบ้าน on air
แต่ไอคนนั้นน่ะมันตกลงเป็นมึงหรือเป็นใครทำไมหน้าตาเป็นแบบนั้น ไอตอนนี้ on air อยู่ตอนนี้
ไอช่วงนั้นมันเมา
มันเมา
เมาทั้ง
แต่แล้วตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ก็ยังเมาอยู่
กูไม่เมา
กูลึกแล้วเมาทั้งวันที่บ้านเอ็ดอยู่คนเดียวนะ
อ้าวพี่งกเอ้า
เอา
อร่อยขึ้นตาเลยอ่ะ
แต่ตัวเองไม่จัดเลยไง
ฮะ
ฮะ
ให้แต่คนอื่นเหรอ่
ใช
เอาแล้ว
เอาเรื่อยๆเรื่อย
ตับด้วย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 
กัดกินกันเต็มที่
ตับด้วยตับด้วยดิ
กินกัน ของ
ตับด้วยสิครับ
กินกันเต็มที่
รู้สึกจะสองคนเนี่ยหมดแน่
กันเต็มที่นะ
ครับ
อย่ากินมากนะเด็กเลี้ยงควายมี3 คน อยู่ที่บ้าน เออ
เอาอันนี้ไอเราไม่ได้ว่าอะไร
เออ เออ
มันอร่อยอยู่แต่คือบางทีร่างกายเราไม่ไหว
อร่อย เออ
น้ำเปล่ามีไหม
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าไม่มีไง
ขานี้น้ำเปล่าไม่รู้จักน้ำเปล่าหรอก
จริงแล้วเนี่ย ผักมันไม่ครบ
เออผักไม่ครบ
สารคามน้ำไม่ต้อง
ผักไม่ครบนะ
เออ
สารคามน้ำไม่ต้อง
โอ้
อะไรล่ะ
เออ
อันนะเอานะ
แอบแอบ
เอาอันนี้พี่กรณ์
ของพี่กรณ์ของพี่กรณ์
ข้าวพอดี
เออ
ขอพี่กรณ์
แอป
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
วัดพระธาตุด้วย
เออยิ้มก่อนเออ
กรณ์พระธาตุนะ
อืม
เออ
อันนี้ผมบอกให้พี่กรณ์พระธาตุด้วยนะ
แอบแอบ
พี่กรณ์บอกแอบนะ
เออ
เขาบอกเพลงชอบเขาอ่ะ
อ่ะคือ
คิดถึงอีอังอักอัพโอ
กินแล้วอ่ะ
เออ
อันนั้นอย่าเพิ่งเอาเขามาเล่น
เออ
ไม่เป็นไร
ปล่อยเขาเดี๋ยวเขา
เออ
ลิขสิทธิ์นะเว้ย
เออเล็กกินนะ
เดี๋ยว
ใช่ใช่นี่ก็เสร็จ
มึงต้องมาคุยกับกูเลยทั้งนั้นอ่ะ
เออ
เอาจริง
เออ
ถ้ามึงหัวลิขสิทธิ์มึงต้องมาคุยกับกู
อ่ะ
เออ
เอางี้บิลลี่คุยต่อเมื่อกี้ต่อจากเมื่อกี้เลยเมื่อกี้บอกว่าอันนี้อร่อยแล้วที่บ้านของที่บ้านบิลลี่อ่ะ
ครับ ใช่ใช่
เออ
ที่บ้านนะมีก็ของเด็ดเหมือนกันนั่นแหละ
อ่ะ
อร่อยก็ไม่แพ้กัน
ไม่แพ้กัน
เออ
อย่างพรุ่งนี้จะไปใช่ไหม
ไปพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะไป
ไปก็ประมาณสักสายๆหน่อยไปถึงบ้านก็ประมาณสักบ่าย
ถูกต้อง
บายบาย
เราเสร็จจากงานที่นี่ก่อน
ๆใช่ครับเสร็จจากงาน
เออ
เอา
นี้เดี๋ยวผมจะโทรไปหาแม่แม่ เอาเลยรสเด็ดเลยนะครับเดี๋ยวให้พี่จิ๋วไปทำ
อ่า
นะ
อ๋อไอ้ไก่ภูขาเหรอ
นี่ เดี๋ยว
ไก่ภูขา
ไม่ใช่ไก่ภูขานี่เขาปล่อยไปแล้วลงไปผูกมาทำไมอ่ะ
อ๋อรถเนี่ย
กูล่ามไว้
นี่จะทำ จะให้จิ๋วทำ
อ่า
ซื้อไก่ไปนะ
ไก่ใต้น้ำ
อืม
ไก่ใต้น้ำ
อืม
ใต้น้ำ
เอารสเด็ดเด็ดเลยเผ็ดๆแล้วก็ข่าตะไคร้พวก
โอ้โห
เครื่องเทศอะทุกอย่างเลย
อ่ะ
เครื่องเทศ
เดี๋ยวจัดให้ทำให้
พรุ่งนี้
เครื่องเทศ
จะทำให้รับปากแล้วนะ
ถ้าเกิดไม่แห้งนะ
อ่า
ไม่เกี่ยวแห้งไม่แห้งไม่เกี่ยว
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ตากล้องอย่าจอดนะรถอย่าจอดเลย
ไม่
มันจะได้ไม่แห้ง
ไม่
พูดเล่น
แห้งไง
เราพระจะตกงานไหมเนี่ยเอาเครื่องไปเทศหมดแล้วอะ
เฉยๆพูดเล่น
เออ
พระก็จะไม่ได้เทศอ่ะดิ
ไม่ใช่คนละเทศกัน
อ๋อเหรอ
เอากินกิน
พูดเล่นเดี๋ยวจัดให้พรุ่งนี้จัดให้เดี๋ยวจัดให้
โอเคนะ
ที่จะให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอที่บ้านผมครับ
เออ
เฮ้ย
เออ
หนาวจะตายเนี่ย
เอาเลยให้
บิลลี่
เอากูร้อนทำไม
ไม่เขายั่วให้มันชกกันเนี่ย
ฮะ
ก็ร้อนไม่ได้หนาว
เออ
นี่สองคน
ครับ
ทำไม
ทำไมวันนั้นไม่เหมือนวันนี้วะ
เออ
หรือเจอน้ำไอ้นี่เข้าไป
เออโห
ไอ้เหี้ยนี่เนี่ยตัวร้อนเลยเนี่ย
ตัวร้อนเนี่ยโอ
อืม
น้ำโคกเนี่ยนะ
้
ไหน
มึงพูดจริงๆหรือเปล่า
ได
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า
้
อ่ะ
อ่ะอีกสักครู่พี่ได้เวลาแล้วเนี่ยยำรุ่นเขาเรียกแล้วยำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้วอ๋อ
เออ อย่าใจ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อย่าใจ
สักครู่พี่
ถ้าเกิดเรากินเสร็จนะเดี๋ยวให้ ลูกๆหลานๆน้องๆที่ว่า
มากินด้วยใช่ไหม
เขากินเป็นอ่ะให้เขามากินเป็นเพื่อนกันเราเพื่อนกับเราเนี่ย
เออเป็นเพื่อนเรา
เอางี้บิลลี่ จะบอกตรงๆเลยนะ จะฝึกกินอีกสักนิดนึงอีกสักหน่อยอีกสักระยะหนึ่งว่างั้นเถอะ
ได้
พอเรากินคล่องแล้วเนี่ย
แม่กินเป็นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เออ เออ
ก็นี่ไงก็มันอยากกินน่ะ แต่พอมาเจอเนี่ยวันนี้เจอเนี่ยไป 2-3 เป๊ก้
โอ เป็ก
ไอ้เดี๋ยวอย่าคุยเรื่องพวกนี้
ไอ้น้ำอันนี้ของบ้านพี่เนี่ยมันแรงมากเลยนะพี่
โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยยืดเลยเรา
แล้วสายเขียว
<laughs> พอไปแล้ว
ไม่พอเรา
ไอ้ที่สายเขียวคือเพราะอะไรวะ
อ่า
สายเขียวคือ นะ
ชาเขียว
อ่า
เอางี้
เขียว
บิลลี่จิ๋ว
ไม่ใช่ ตะวันแดง
หลังจากที่เรากิน ให้คล่องกว่านี้
อ่า
เดี๋ยวจะพาไปแน่นอน
ได้ครับ
ไป
ไปไหนไปไหน
หาพี่อีทวงลาง
อ๋อ
โอ้มึงเดี๋ยวไม่ต้องพากูไปหรอกกูไปทีไรกูโดนตลอดเลย
ซึ่งไป ไม่เราไปของช่องเราไง
ช่องเรา
ช่องเรา
ไม่ได้จะช่องพี่เหลือเขาก็ อาจจะนี่ได้แต่ว่าเราไปในนามของลูกศิษย์พอเรากินคล่องแล้วเนี่ย
ครับ
ต้องไปหาอีทให้ได้
ได้
เพราะที่ไปเราก็ไปกันหลายครั้งแล้วแหละแต่เราไม่กล้ากินของเขา อย่างที่บอกว่าพี่อีทเขาเราจัดให้กินอย่างเดียว
เฮ้ย กูไม่กล้ากิน กูไม่กล้ากินพ่อมึงเหี้ยจานขนาดนี้
โอ้
<laughs> ไม่ใช่ เขามือหนักเขาหั่นใหญ่ไปหน่อยนึง
อ๋อหันใหญ่
ไอ้เหี้ยหันไอ้เหี้ยส้นตีนคุย
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวได้ข่าวไปเจออะไรตูด ของตูดให้ดมเหรอ
ใครล่ะ
โอ้ยไอ้ยีดนะ
อีท
โอ้ยไอ้เหี้ยนั่นก็ส้นตีน
อ๋อทำไม หอมไหมหอมไหม
หอบพ่อตูด
โอ้ วันนั้นสองคนเนี่ย
เออกูก็พูดไปเงี้ย
อีทจกมาพี่ค่อม
ฮะ
อ้วกแตกอะบิลลี่อ้วกแตก
อันนิ้วล้วงเข้าไป
อ่า
ในหลืบดากอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
โอ้โห
กูดูอยู่
เอ้ย
แม่งเปียกเลย
นี่เห็นไหม
เขาแค่ป้ายเฉย
เปียกแฉะเลย
ไม่ใช่เปียกเลย
เปียกเลยเหรอ
นิ้วไหน
แล้วก็ไป นิ้วไหนก็ไม่รู้ละไอ้สองคนนี่อ้วกกัน
ไอ้ เด็ก อ้วกแตกอ่ะไอ้
เออ
แต่ด้วยความที่เขาเล่นนั่นแหละเนาะ
สนุกสนุก
สนุกแล้วมึงสนุกไหม
สนุกสนานกัน
ฮะ
สนุก
ก็สนุกแหละแต่ที่บอกว่ากลิ่นแม่งติดมาวันสองวันนะคิดดูดิกลิ่นติด
โอ้
ไอ้
จมูกอ่ะ
นี่
ว่าอาบน้ำสองรอบอ่ะ
อย่าไปพูดคุณนะตัวหนักเลยผมแอบดูคุณอยู่นะเอาเด็กไปนอนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อ่ะ
อ้าว
ครับ
นี่กับฟันเหยิน ผู้หญิงเอามาเหยินกูไอ้นี่อีก
อ้าวตายแล้ว
นี่มันก่อนจะทำอะไรมันดูดปากกันโอ้โหเสียงอย่างนั้นหนังสงครามนะดังกลวมกลวมในบ้านยิบหาย
อ้าว อ่ะ กลัว
อ๋อเจอดังก้องแก้งก้องแก้งเหรอ
ฟัน ไอ้ ไอ้
กูว่าไอ้กูได้ยินชั้นสอง
เฉาะ ไอ้ตัดเฉาะผู้หญิง
ได้ยินชั้นสองไง
ได้ยินว่าไง
ไอ้ดังก้องแก้งก้องแก้ง เขาเรียกว่าห้องมึงมันที่ไหนห้องปากค่อม
อ๋อ
ดังก้องแก้งก้องแก้ง
มันรู้ โลกองแกงให้เธอรู้แล้ว
คืออย่างนี้พี่ข้อมเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึง
ไอ้ช่าง
เผื่อท่านผู้ชมเขายัง งงอยู่
งงอยู่
คุยเรื่องอะไรกันอะไรจริงๆแล้วเนี่ยสามคนเนี่ย
อะไรกันแล้วก็นิดหน่อย
เขาอยู่หอเดียวกันนะครับอยู่คอนโดเดียวกัน
ไม่มีอะไรครับ
เนาะ บ้านพักเดียวกัน
เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ที่นี่แหละ
ก็เลยไปแอบดูนี่บ้าง
แอบดูบ้างเขาก็แอบดูผมบ้าง
ต่างคนต่างแอบดูไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
เนี่ยผมไม่แอบดูปลาหรอก มันสูง
มันสูงขึ้นไม่ไหว
ขึ้นเลย
คือเขาอยู่ชั้นสูงขานี้เปิดหน้าต่างทิ้งไปเลยนะแหมอยากให้เราแอบดูโอ้โห จูบปากมาเสียงดังไม่ไหวไป
อ่ะอีกสักคำหนึ่ง
โอเคเอาอีกสักคำหนึ่ง
อ่ะ
อีกสักคำหนึ่ง
จะได้แบบว่า
โอเคเนี่ย
เดี๋ยวให้
อันนี้เอาจัดเลย
ลูกๆหลานๆเอาไป
ครับ
กินกัน
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่อะไรหรอก สงสารตากล้องเขาก็ชอบกินไง
ตากล้องกันเนี่ย
เรามานั่งกินให้เขาอื่นน้ำลายกลืนน้ำลายอยู่เนี่ย
เดี๋ยวให้พี่ไปกินก่อน
อันนั้น
ครบแล้ว
มานี่พี่เลย
พี่ชื่ออะไรนะชื่อนก
งก
งก
พี่งกพี่งก
งก
งก
อย่างงกสิ
งองูกอไก่
งก
อย่างงกอย่างงกเอาคำยังไง
งก ครับยังไง
ทำใหญ่ๆพี่งก
คนบ้าอะไรชื่องก
เอาใส่ผักไหมเอาใส่ผักไหม
จักแล้วพ่อแม่ตั้งให้เนาะ
เออ
พี่งกก็ถามแล้วคนบ้าอะไรชื่อเตี้ย
เออ
อันนี้เขาอยู่พิษณุโลกชื่อเตี้ยนะเนี่ย
ครับ
อ๋อ
ตำ
เอ้านี่ก็เหมือนกันไง
ฮะตำ
ตำมันไม่เตี้ยวะ
เตี้ย
ไม่รู้
เรานครไทย
นครไทย
โอ้นครไทย
เว้าอย่างก็ได้เว้าอย่างก็ได้แล้วแต่เขา
อืม
ค่อยคนพิลบ
นครไทยกับ เล่าเมืองเลยเนาะ
เมืองเลยเมืองลมมันเนาะ
ถือหวยวะ
ลุงแดงลุงแดงลุงแดง
ถือหวยวะ
แล้วมันจะตึกอย่างซื้อมันก็ไม่มีแต่ถากนะแม่
โอ้ถูก
มันถาก
ทัก
ถากนี่ต้องเอานั่นเอาจอบเสียไป
คือเฉียด เฉียดไง
มันทักนะมันทัก
มันถากอ่ะ
คือบุทึกนะ
ถาก ถากหญ้าอย่างนั้นอะไรนี่
ถาก คือมันเฉียดไงถากคือเฉียด
พวกนี้ พูดเข้าใจ
ทักใต้ทักขวาทักหน้าทักหลังอยู่
ใช่
ถากอย่างเดียวเลย โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้วไง
อย่าไปซื้อไร่เด้อไอ้ซื้อ
ถากอย่างเดียว
ฮะ
ไร่มันเปลืองตังค์
อะ
บ่หลาย
พอประมาณ
บิลลี่เจียวพี่ค่อม
ครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับผม
<laughs> ดิ
ยัง
ยังแล้ว
เราว่าพอหอมปากหอมคอแล้วเนาะ
หอปากนิดๆหน่อยๆกัน
ครับเดี๋ยวหลังจากที่เราปิดคลิปวันนี้เดี๋ยวก็ตากล้องจะมากินด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็ลูกหลานเต็มเลยเนี่ย
มาเลย
มานั่งดูเขาก็อยากกิน
เอาเลยครับเต็มที่เลย
เขาชอบเนาะ
เดี๋ยวไปกินตรง
วันนี้
อ่ะ
นู้นก็ได้เดี๋ยวไป
นะครับ
กันเองเลยครับเอาเต็มที่เลยครับ
แล้วครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยเนาะอย่าดูกันอย่างเดียวนะ
ใช่
ครับผม
กดไลค์กดแชร์นะครับ
แชร์บ้า
กด Subscribe พวกเราด้วยเนาะ
ง
กดกระดิ่งให้เราด้วย
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ
กระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ
ครับผม
ใช่
สำหรับคลิปนี้นะครับผมแล้วแต่หนึ่ง Channel
หนึ่งแค่แล้ว
เจียวไปหาข้อเดียว
พี่ค่อมตีสิบพี่ค่อมตีสิบ
ครับ
จิมขาข้อเดียว
เดี๋ยวคลิปต่อไปแดกหนักกว่านี้อีกครับ
บิลลี่สามขา
แล้วก็พี่งกนะครับ
พี่งก
พี่งก
ส่วนจิ๋วกับบิลลี่เดี๋ยวผมฝากด้วยครับตอนนี้ละครเขากำลัง on air อยู่เนาะ
โอ้กำลังมาเลย
ช่อง7 ครับ
อย่า
นะครับ
ไม่ต้องดูหรอก
ปล้นลอยฟ้าทำไมอ่ะ
ไม่ต้องดูหรอก
เพราะว่า
กูอาย
กูอาย
อายทำไม
อ่ะ สำหรับคลิปนี้พวกเราไปก่อนนะครับสวัสดีครั
ครับผมเอา
สวัสดีครับ
บ
ชาวบ้านสวัส
พี
ดีครับผม
่